สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม ความงดงามนะคะ แล้วก็มากราบขอพรนะคะ ที่วัดร่องเสือเต้นกันค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ ที่ด้านหน้าซุ้มประตูทางเข้านะคะ ก็จะเป็น รูปของปู่ศรีสุโธและท้าวมุจรินนะคะ นี่ค่ะ ตั้งตระหง่านที่หน้าประตูเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะ สวยงามทีเดียวนะคะ วัดร่องเสือเต้นจะมีเอกลักษณ์โดดเด่น ตรงที่ เป็นวัดสีน้ำเงินนะคะ ตัดด้วยสีทองนะคะ นี่ก็เป็นพระ อุปคุตนะคะ องค์สีขาวมุกประดิษฐานกลางน้ำพุนะคะ ใต้ร่มเงาของดอกบัวนะคะ มีปลาสีน้ำเงินจากป่าหิมพานต์รายรอบพระองค์อยู่นะคะ งดงามเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ลวดลายการแกะสลักนะคะท่านผู้ชมการออกแบบ ด้วย โทนสีน้ำเงินนะคะ ตัดด้วย สีทองนะคะ ภาพนี้ก็เป็น พระพุทธธรรมจักรนะคะ องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะคะ มีความวิจิตรสวยงามนะคะ เป็นประติมากรรมที่ สมบูรณ์แบบที่สุด สถานที่หนึ่งเลยนะคะ มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ สาวกทั้งห้ามีเทวดา ซ้ายขวานะคะ องค์พระ สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ อยู่ด้านข้างของวัดนะคะ ประติมากรรมชุดนี้ มีความงดงามจริงๆค่ะ
ค่ะ มีตำนานเล่าว่านะคะ สมัยก่อนที่นี่จะมีสัตว์ป่าเยอะมากโดยเฉพาะเสือนะคะ จะกระโดดไปมา ในที่ร่องน้ำนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของอชื่อ วัดแห่งนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือพระศิวลีนะคะ พระศิวลีท่านจะให้โชคลาภนะคะ เน้นเรื่องโชคลาภอย่างเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ เมื่อต้องการขอพรก็ ไปได้นะคะที่พระศิวลีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้กับทางด้านหน้าเลยนะคะท่านผู้ชม มีพระพุทธรูปนะคะ ปางยืนนะคะ ตั้งตระหง่านอยู่ที่ ด้านหลังเลยนะคะ มีบันไดทางขึ้นค่ะ ก็จะ มีนักท่องเที่ยวนะคะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกมากทีเดียวเลยค่ะ วัดร่องเสือเต้นก็เป็นวัดที่สำคัญที่สุด แห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ จากข้อมูลนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียว ด้านข้างของ วิหารนะคะ ก็สวยงามทีเดียวค่ะ การแกะสลักนะคะท่านผู้ชมประณีตงดงามจริงๆค่ะ ด้วยโทนสีน้ำเงินทองนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ เมื่อเข้ามาภายในวิหารนะคะ ก็จะพบกับพระประธานนะคะ พระประธานองค์นี้นะคะ เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ มีพระรอด แปดหมื่นแปดพัน องค์นะคะ อยู่ใต้ฐานนะคะ พระที่นั่งนะคะ แล้วก็มีแก้วแหวนเงินทอง มากทีเดียวนะคะ อยู่ใต้ฐาน พระองค์นะคะ ซึ่งเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชานะคะ ถือเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ รอบๆฝาผนังนะคะ ก็จะเป็น ภาพจิตรกรรมเรื่องราวของ ประวัติ พุทธศาสนานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาชมในช่องบัวหลวง ชาแนล ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ หาคลิปใหม่ๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะคะ ทั้งเรื่องราวที่ มีสาระแล้วก็ความบันเทิงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ